ซึ่งทางด้านของศาลปกครองสูงสุดนั้นก็ได้มีกำหนดการในการนัดอ่านคำพิพากษาในวันที่ เก้า มกราคม จากคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้ทำการยื่นฟ้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ และต่อนายกรัฐมนตรี จากกรณีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ซึ่งบอกว่าเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วหรือไม่ ซึ่งจากคดีดังกล่าวนี้ตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นก็ได้ฟ้อง บอกว่าเมื่อครั้งยังคงดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งตนนั้นได้รับความเดือดร้อนและเสียหายจากกรณีของผบตร มีคำสั่งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งให้ผู้ฟ้องในคดีนั้นออกจากราชการไว้ก่อน ซึ่งจากกรณีนั้นได้ถูกกล่าวหาว่ามีการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง จนถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน ถูกดำเนินคดีอาญาและถูกศาลอาญาออกหมายจับ ในความผิดฐานสมคบกันฟอกเงินและได้รับการกระทำผิดฐานการฟอกเงิน เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและยังเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินอีกด้วย ซึ่งนอกจากนี้ในกระบวนการพิจารณาคดียังเป็นคดีที่อื้อฉาวคดีหนึ่งของศาลปกครอง มีการฟ้องร้องกล่าวหาว่าขบวนการแทรกแซงผลการพิจารณาคดีของคณะตุลาการเจ้าของสำนวน โดยทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นก็ได้มีการยื่นฟ้องต่ออาญาต่อผู้บริหารตุลาการศาลปกครอง ทั้งในระดับสูงและหลายรายต่อศาลอาญาคดีทุจริต ซึ่งหากศาลนั้นตัดสินว่าคำสั่งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายจริง ตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็จะมีโอกาสในการกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งเพื่อเป็นตำรวจอีกครั้ง ซึ่งก็ยังจะสามารถเข้าลุ้นชิงตำแหน่งผบตรได้ตามลำดับอาวุโส แต่หากศาลนั้นตัดสินว่าชอบด้วยกฎหมายแล้ว สถานะการออกจากราชการนั้นก็ยังจะคงอยู่ และโอกาสในการกลับเข้ามารับราชการนั้นก็จะยากมากขึ้น